สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้อง FC เกษตรมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ท่านเห็นตรงหน้าท่านตรงนี้ก็คือ กลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงน้ำหมักชีวภาพน้ำหมัก ชีวภาพที่ใช้ฉีดพ่นพวก ขับไล่พวกแมลงนะครับ แต่ก่อนที่จะมาพูดถึง เรื่องของจุลินทรีย์เรื่องของน้ำหมักอะไรต่างๆเนี่ย สำหรับพี่น้องเรานะครับที่ทำ เกษตรอินทรีย์เกษตรในบ้านเกษตร ปลอดสารพิษอะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องเราก็คงจะ เคยได้ยินแล้วก็คงจะได้ฟังบ่อยๆ หรืออาจจะเข้าไปรับชมในช่อง YouTube ใน ช่องทางอื่นๆมาบ้างพอสมควร นะครับสิ่งที่เขาพูดกันก็ มีสัก 2-3 เรื่องที่มันเป็นประเด็นหลักๆเรื่องที่หนึ่งก็เรื่องดิน นะครับที่พูดกันบ่อยๆเรื่องการปรุงดินเตรียมดินหมักดิน นะครับเรื่องที่สองก็เรื่องปุ๋ยหมักชนิดต่างๆนะครับอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว แต่อันที่สามนะครับที่ ท่านได้เจอกันหรือได้พบกันหรือได้เคยได้ฟังได้ดูกันมาก็คือ เรื่องของจุลินทรีย์ หมักจุลินทรีย์อันนู้นหมักจุลินทรีย์อันนี้ ทำไมถึงต้องหมักจุลินทรีย์ทำไมต้องเอาจุลินทรีย์มาใช้กับงานเกษตรอินทรีย์นะครับและจุลินทรีย์มันมีประโยชน์อะไร และจุลินทรีย์ตัวไหนนะครับที่มันดีที่สุด หรือว่าดีกว่าเพื่อนทำง่ายกว่าเพื่อนสะดวกกว่าเพื่อน เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ได้เกริ่นนำไป ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่เราจะต้องได้พบได้เจอแล้วก็ต้องได้ทำ ในเรื่องของการเตรียมดินการปรุงดิน การหมักปุ๋ยการทำปุ๋ยอะไรต่างๆนะรวมไปถึงจุลินทรีย์ที่วางตั้งอยู่ตรงหน้าของท่านผู้ชมนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องใช้จุลินทรีย์ นะครับก่อนอื่นที่ จะมาพูดถึงจุลินทรีย์ตัวไหนมี คุณประโยชน์อย่างไร นะครับเราก็มาดูเรื่องของบทบาทของจุลินทรีย์ต่อ การทำเกษตรนะครับ ในตัวของบทบาทของจุลินทรีย์นะครับ บทบาทที่สำคัญในเรื่องของการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่อินทรีย์ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะสำคัญมาก ในเรื่องของการทำเกษตรแบบ เกษตรอินทรีย์เกษตรพอเพียงนะครับเกษตรปลอดสารพิษ จุลินทรีย์ทุกจุลินทรีย์ท่านผู้ชม นะบทบาทของมันเลยหรือว่าหน้าที่ของมันหรือประโยชน์ของมันเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยช่วยทำให้ดินร่วนซุย นี่แหละครับดินร่วนซุย อันที่สองก็ช่วยสลายอินทรีย์วัตถุ นะอันที่สามนี่ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ประโยชน์ที่ 4 ก็ช่วยในการตรึง ไนโตรเจนนะครับ ประโยชน์อันที่5นะครับ ช่วยปรับสมดุลให้ดินเนี่ย มันได้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช อันนี้ผมก็เพียงแต่ยก เอาประเด็นหลักๆของจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์เจ้าปวกจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะครับรวมไปถึงน้ำหมักอะไรต่างๆนี่คือบทบาทหรือว่าประโยชน์ ของจุลินทรีย์ที่มีต่อ การทำเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้มาดู ประโยชน์ของจุลินทรีย์ EM ท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมหลายท่านก็คงรู้จักเนาะ ก็มีทั้ง EM ที่ เขาผลิตขายเป็น กระป๋องกระป๋องละลิตรกระป๋องละ5ลิตรกระป๋อง10ลิตรก็แล้วแต่ หรือจะเอา EM เหล่านั้นมาขยาย นะใส่ขวดนี้ไว้ใช้ หรือทำ EM เอาไว้ใช้เองนะ EM จากธรรมชาติเอาไว้ใช้เองนะครับ เพราะนั้นประโยชน์ของจุลินทรีย์ EM นะครับ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ ทำให้ปุ๋ยหมักเนี่ยย่อยสลายเนาะเอาไปใช้เกี่ยวกับปุ๋ยหมักให้มันย่อยสลาย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็ทำให้ดินร่วนซุย ต่อมาก็ ประโยชน์ที่3ก็ช่วย ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ นะอินทรีย์วัตถุในดิน ที่มันอยู่ในดิน อันเนี้ย EM ครับ อีกตัวหนึ่งจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะหลายคนก็คงจะได้เห็น ในช่อง YouTube ต่างๆที่เขาทำกันหรือพี่น้องเราหลายท่านก็ คงจะเคยทำแล้วล่ะนะครับในเรื่องของจุลินทรีย์หน่อกล้วย อันนี้ผมก็ทำอยู่ แต่อันนี้ก็ตักแบ่งใส่ขวดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยหลักๆแล้วก็เอาไปช่วยในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก ก็เพราะว่ามันย่อยสลายได้ดีเนาะ อันที่สองก็ช่วยให้ดินร่วนซุย อันที่สามก็ช่วยสลายอินทรีย์วัตถุ นะครับก็คล้ายๆกับตัว EM เนี่ยท่านผู้ชม นะคุณประโยชน์ก็คล้ายๆกัน ตัวต่อมาอันนี้ฮิตกันจังเลย ฮิตกันจังเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะคิดว่าพี่น้องเราหลายท่านก็คงทำเป็น ทั้งแบบไม่มีหัวเชื้อและแบบขยาย ซึ่งผมก็มีคลิปให้ดูอยู่นะครับท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมท่านใดท่านยังทำไม่เป็นก็ลองไปเปิดดู ไปค้นดูหรือพิมพ์ค้นหาเข้าไป นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจุลินทรีย์ยอดฮิต ทำง่ายนะครับ อันนี้เรามาดูเรื่องของประโยชน์ของมันประโยชน์ของมันก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย อันที่หนึ่งเขาเลยก็ช่วยในเรื่องของการตรึงไนโตรเจน นะตรึงไนโตรเจนมาให้พืช ตรึงหรือดึงนั่นเองนะครับ อันที่สองก็ปรับสภาพดิน นะปรับสภาพดินให้เป็นกลาง ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง นะครับค่า pH ก็อยู่ประมาณ5ถึง6ถึง7ประมาณนี้ นะค่า pH ก็อยู่เป็นกลางนะไม่เป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็อันที่3ช่วยในเรื่องของ ช่วยให้รากพืชแข็งแรงนะ ช่วยให้รากพืชนี่มีความแข็งแรง นะไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรสามารถดูดอาหารได้ดี อันที่4ก็ช่วยนะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตของพืช อันที่5นี้ไม่พ้นก็ เรื่องของการช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ นะครับอินทรีย์วัตถุนะครับนี่ ก็คือประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะมาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำท่านผู้ชม นะครับจุลินทรีย์จากปวก พี่น้องเราคงจะรู้จักนะจุลินทรีย์จากปวกในส่วนของจุลินทรีย์จากปวกนี่ก็ ประโยชน์ของมันก็ช่วยเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโต นะนี่ก็ช่วย ยับยั้งป้องกัน โรคที่จะเกิดในพืช นะเกี่ยวกับโรคในดินโรคโคนเน่ารากเน่าอะไรต่างๆเนี่ยจุลินทรีย์จากปวกนี่จะช่วยได้ นะครับช่วยได้เพราะว่ามันมีเชื้อไตรโคเดอร์มารวมอยู่ด้วย มันก็สามารถที่จะไปยับยั้ง นะกำจัดพวกเชื้อโรคเชื้อรา อะไรต่างๆที่มาอยู่ในดิน ที่จะมาทำลายระบบรากพืชต้นพืชนะครับ จุลินทรีย์ตัวสุดท้ายที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว อันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่หาง่าย ทำง่าย มีอยู่ในครัวเรือน มาฟังประโยชน์ของเขานะท่านผู้ชมครับ ในส่วนประโยชน์ของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตรงนี้นะครับ ก็เร่งการเจริญเติบโตของพืช ให้พืชแข็งแรง นะครับนอกจากนั้นก็จะไปบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผล นะเพราะว่ามันมีสารอาหาร ในสัดส่วนที่เท่าๆกัน นะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือน้ำซาวข้าวเนี่ย มันมีธาตุอาหารที่มีสัดส่วนเท่าๆกัน มีพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อันนี้พอๆกันเลยท่านผู้ชม นะที่เขาไปทำเอาไปใช้แทนปุ๋ยสูตรเสมอ เช่นปุ๋ยสูตร15 15 15 สูตร16 16 16ซึ่งผมก็มีคลิปลงไปแล้วแหละครับท่านผู้ชมวิธีการทำแล้วการนำไปใช้ ตอนนี้ก็มาพูดถึงจุลินทรีย์ทั้งหลายทั้งแหล่ นะ5-6 ตัว กับ5ตัว ให้ท่านผู้ชมได้ ฟังพอสังเขปเพราะว่า พี่น้องเราอาจจะ สนใจ นะไปดูนู่นดูนี่มาแล้วก็อยากจะมาทำ ในเรื่องของจุลินทรีย์เมื่อพี่น้องเราได้รับฟังประโยชน์ของจุลินทรีย์ 4-5 ตัวนี้แล้วนะครับ เราจำเป็นไหมครับที่จะต้องทำทุกจุลินทรีย์ นะเราทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่บ้านเนี่ย เราจำเป็นต้องทำทุกจุลินทรีย์ไหม เร่งการเจริญเติบโตย่อยสลายเหมือนกันหมดทุกตัว นะตั้งแต่สังเคราะห์แสงก็ เหมือนกัน EM ก็เหมือนกัน หน่อกล้วยก็เหมือนกันจาปวกก็เหมือนกัน น้ำซาวข้าวก็เหมือนกัน ดังนั้นพี่น้องเรา คิดว่าเราต้องทำทุกอันไหมครับ ทุกตัวไหม นะครับผมก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรมือใหม่ ก็เลือกทำจุลินทรีย์ตัวใดตัวหนึ่ง ที่เรามีวัตถุดิบที่พร้อมและหาง่าย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตัวนี้ก่อนที่อยากจะให้ทำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แช่ข้าวหรือล้างข้าวตอนเช้าตอนเย็นก่อนจะหุงก็เก็บน้ำไว้ ก็น้ำก็ใส่ประมาณนี้แหละ1 ลิตร นะไม่ถึงลิตรครึ่งดีก็เติมน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาล นะลงไปสัก3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากัน คลายฝาไว้นิดนึง ตั้งทิ้งไว้ก็สัก15 วันถึงเดือนหนึ่งแล้วก็ไปใช้ได้เลย ก็เราก็จะได้จุลินทรีย์ ที่ดีมีประโยชน์ มีสารอาหารครบ สารอาหารสม่ำเสมอ เท่าๆกันนี่คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ตัวที่2ที่อยากแนะนำให้ทำก็ ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวก็นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันทำง่ายท่านผู้ชม มันทำง่ายไข่1 ฟอง ชูรส1 ช้อนน้ำปลา1 ช้อนเอามาตีรวมกันเหมือนเราจะเอาไข่ไปเจียว ตักใส่ขวดขวดละช้อน นะน้ำก็ประมาณ1 ลิตร นะครับถ้ามีหัวเชื้อก็เติมหัวเชื้อไปสัก30 ถึง 40 ถึง 50 ซีซีเราก็ ทิ้งไว้ประมาณ เดือนหนึ่งเราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ หรือไม่มีหัวเชื้อก็เติมทิ้งไว้ นะไม่ต้องมีหัวเชื้อเติมใส่น้ำเปล่าๆลงไป ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 วันถึงเดือนหนึ่งเราก็จะได้แบบนี้แล้ว นะครับเราก็จะได้จุลินทรีย์ไว้ใช้ ถ้าเราได้แบบนี้เราก็ขยายต่อไปอีกนะ วิธีการขยายต่างๆมันก็มีอยู่แล้วในคลิปในต่างๆก็หาดูไม่ยากนะครับ ส่วนพวกจาปวกเนี่ยมัน สำหรับพี่น้องมือใหม่ถ้ามีวัตถุดิบ อยากทำก็ทำได้ นะครับแต่มันต้องไปหาจาปวกต้องไปขุดต้องไปหา มันค่อนข้างจะยุ่งยากในการหาวัตถุดิบที่จะมาทำ แต่วิธีทำมันง่าย นะครับเอาจาปวกมาคลุกกับข้าวสุก ข้าวเก่าข้าว ที่เราหุงเสร็จเนี่ยแล้วก็เอาหมักแห้งทิ้งไว้นิดหนึ่ง รอเชื้อรามาเดินก็เติมน้ำทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวเชื้อราก็ขยายแพร่เต็ม มันสำคัญในตอนที่เราไปหา จาปวกนี่แหละครับที่เราอยากจะทำ ถ้าเราไม่ซื้อเข้ามานะถ้าอยากจะทำเอง ไอ้หน่อกล้วยนี่ก็ จะทำก็ต้องไปขุดหน่อมา ขุดหน่อให้ติดทั้งรากพอมีรากมั่งมีดินมั่ง เพราะว่าจุลินทรีย์มันอยู่ที่รากอยู่ที่ดินนั่นแหละ นะก็เอามาผสมน้ำตาลก็หมัก ทิ้งไว้7 วัน 15 วันเดือนหนึ่งมันเชื้อรามันเดินดีอะไรดีแล้วก็จัดเก็บเอาไว้ใช้ส่วนนี่ EM นะครับ EM ก็ ถ้าเราไม่มีก็ไปซื้อ EM เป็นกระป๋องมากระป๋องละลิตร นะครับเติมน้ำไปลิตรหนึ่ง เติม EM ไป 3 ช้อน เติมน้ำตาลไป3 ช้อน เขย่าเขย่าเขย่าทิ้งไว้เปิดฝาคาไว้หนึ่งไม่ให้แก๊สมันเยอะเกินไป ก็ตั้งทิ้งไว้15 วันถึงเดือนเราก็ไปใช้ นะอันไหนมันง่ายก็ทำอันนั้นนะท่านผู้ชม ที่สำคัญผมอยากแนะนำพี่น้องเกษตรมือใหม่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปทำตามเขาทุกจุลินทรีย์ครับ เพราะว่า ทุกจุลินทรีย์ที่มาแนะนำวันนี้ตั้งแต่สังเคราะห์แสง EM หน่อกล้วยจาวปวก แล้วก็น้ำซาวข้าวเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเร่งการเจริญเติบโตและก็ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เนี่ยหลักๆแค่นั้นเองท่านผู้ชมครับ เอาที่มันง่ายๆ ทำไว้ใช้ง่ายๆนะครับ ถ้ามันยุ่งยากเกินไปหานู่นหานี่ไม่มี ก็ไม่ต้องเสาะแสวงหาให้ปวดหัว นะทำจุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้ที่มันมีวัตถุดิบในบ้านเรา ส่วนที่ตั้งอยู่ข้างล่างตรงนี้ มันเป็นน้ำหมัก นะครับ น้ำหมักชีวภาพ อันนี้เป็นของสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ที่ ไปขอเชื้อพอด3เข้ามาเขาก็ให้นี่มานะครับ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยท่านผู้ชม มันก็เป็นทั้งจุลินทรีย์และเป็นทั้งปุ๋ย นะครับโดยหลักแล้วก็เอามาทำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำเป็นปุ๋ยน้ำ นะผสมน้ำรดราดพืชผัก อันนี้ประโยชน์มันก็ได้สองทาง ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งจุลินทรีย์ นะถ้าท่านผู้ชมทำน้ำหมักอะไรต่างๆน้ำหมัก เศษอาหารน้ำหมักอันนู้นน้ำหมักอันนี้ นะหรือว่าไปซื้อน้ำหมักเข้ามานะอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักของ น้ำหมักมูลไส้เดือนนี่อันนี้เป็นของฟาร์ม พอดอยกอยดาวน้ำหมักมูลไส้เดือน ก็มีทั้งจุลินทรีย์ในนี้มีทั้งแร่ธาตุสารอาหาร ครบอยู่ในนี้ นะใช้อันนี้ก็ได้ประโยชน์สองทาง นะรวมไปถึง อันนี้เป็นน้ำหมักเกี่ยวกับ พ่นขับไล่พวกศัตรูพืชพวกแมลงอะไรต่างๆเพราะว่าประโยชน์พวกนี้ที่ตั้งหน้า ท่านผู้ชมตรงนี้ ก็จะมีหลักอีกสองอย่างนะเร่งการเจริญเติบโต ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเนี่ยทั้งหมดทุกขวดที่ตั้งตรงนี้นี่คือประโยชน์ของมัน นะเวลาเราไปรดราดพืชผักของเรา พืชผักของเราถึงทำไมถึงงามก็ว่าพวกนี้มันมีกลุ่มจุลินทรีย์อยู่ กลุ่มจุลินทรีย์ที่ดี มันไปช่วยย่อยสลาย ดินย่อยสลายปุ๋ยย่อยสลาย ขี้วัวขี้ควาย อินทรีย์วัตถุอื่นที่มันอยู่ในแปลงในกระถางในภาชนะที่เราปลูกน่ะย่อยสลายให้มันเป็น โมเลกุลเล็กๆนะครับ แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการปลดปล่อยแร่ธาตุสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชที่จะนำไปใช้ นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของจุลินทรีย์ ก็คือหน้าที่ในเรื่องของการย่อยสลาย พืช จะกินสารอาหารจะกินปุ๋ยจะกินนู่นจะกินนี่จะโตจะใหญ่จะดอกจะผลจะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ก่อน เนี่ยกลุ่มจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไปทำงานก่อนครับท่านผู้ชม ไปช่วยย่อยสลายก่อน แล้วก็ช่วยปลดปล่อย แร่ธาตุออกมานะ รากของพืชซึ่งเป็นรากฝอยเล็กๆเนี่ยถึงไปดูดเอาแร่ธาตุเหล่านั้นน่ะขึ้น เอาไปหล่อเลี้ยงลำต้นให้พืชมันเจริญเติบโต นะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเก็บรักษาจุลินทรีย์ท่านผู้ชม ก็มีพี่น้องเราสอบถามกันมาเยอะ ว่าจุลินทรีย์ตัวนู้นตัวนี้เก็บได้นานเท่าไหร่ เก็บไว้นานเท่าไหร่อันนู้นนานเท่าไหร่นี่นานเท่าไหร่ก็ ผมอยากจะ เรียนแล้วอยากจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับจุลินทรีย์ที่เราทำสดๆใหม่ๆเนี่ย จุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ยี่ห้อไหน ชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ย หลังจากเราทำไปแล้วเนี่ยครับผ่านไป1เดือนก็เอาไปใช้ได้เลย นะผ่านไป1เดือนเราหมักเราทำจุลินทรีย์1เดือนเนี่ย เอาไปทำได้เลย จุลินทรีย์ที่เราทำใหม่ๆเนี่ย เชื้อจุลินทรีย์ก็มีเยอะมันสดเชื้อมันสดมันเยอะ นะครับมันยังใหม่อยู่ ประสิทธิภาพก็ย่อมดีกว่า จุลินทรีย์ที่เก็บไว้นานๆและจุลินทรีย์ทุกตัว นะครับยกเว้นสังเคราะห์แสง ก็จะมีอายุที่เราจะต้องเก็บไว้ก็ ให้ใช้หมดภายใน6เดือน นะอย่างผมใช้นี่ก็ ส่วนมากที่ทำไว้ใช้ก็จะไม่ถึง6เดือน แล้วก็มันก็จะหมดก่อน ส่วนสังเคราะห์แสงนี่ก็จะทิ้งไว้ หรือเราใช้ไม่หมดนี่ก็จะเหลือไว้ประมาณสัก1ปี อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าจุลินทรีย์ที่เราทำใหม่ เราทำเสร็จใหม่เราได้ใหม่เนี่ยเชื้อ มันก็จะสด มันก็จะแข็งแรง เชื้อจุลินทรีย์ก็มีเยอะ พี่น้องเราก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าจุลินทรีย์ก็มีหน้าที่หลักๆก็คือในเรื่องของการ เร่งการเจริญเติบโตของพืชและก็ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ถ้ามันมีเชื้อเยอะจุลินทรีย์มีเชื้อเยอะ สดๆใหม่ๆมันก็ยิ่ง ช่วยในการย่อยสลายได้ดีขึ้น ช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อพืชได้เยอะขึ้นได้มากขึ้น พืชของเราก็เจริญเติบโต ดังนั้นถ้าเรามีจุลินทรีย์หรือเราทำจุลินทรีย์ตัวไหนก็แล้วแต่ ก็นำไปใช้ท่านผู้ชม อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละ1ครั้ง เอาผสมน้ำก็ไปลดราด ตราส่วนก็ไม่ต้องไปคิดมากไปต้องวิตกกังวลอะไรมากท่านผู้ชม ขนาด1แก้ว200ซีซี1แก้วน้ำดื่มเราเนี่ย ต่อน้ำ20ลิตรก็ผสมกัน เทใส่น้ำก็ผสมคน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 ก็ใส่บัวไปลดราดหรือจะไปตักลดราด อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง นะดินในดินในแปลงในกระถาง ในเข่งในภาชนะที่เราปลูก เมื่อเรารดราดจุลินทรีย์บ่อยๆพร้อมกับน้ำ ก็เหมือนเรารดน้ำนะเราเติมจุลินทรีย์ลงไป จุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะไปช่วยย่อยสลายไปช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช ที่เราปลูกในภาชนะนั้นๆ พืชผักของเราก็จะงามนะท่านผู้ชม ที่มันว่าช่วยเร่งการเจริญเติบโต นะครับที่ว่าช่วยเร่งการเติบโตก็คือ ได้รับอานิสงส์จากการ ทำงานของจุลินทรีย์ ในการย่อยสลายและปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารออกมา เมื่อแร่ธาตุอาหารถูกปลดปล่อยออกมาพืช ผักก็สามารถที่จะดูดสารอาหารเหล่านั้นไป พืชผักของเราก็เจริญเติบโต อันนี้ก็มีแค่นี้ท่านผู้ชมครับ องค์ประกอบหลักๆหรือหน้าที่หลักๆปัจจัยหรืออะไรต่างๆก็มีแค่นี้นะครับในเรื่องของการทำจุลินทรีย์ บทบาทหน้าที่ของมัน ย่อยสลายแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเราเก็บไว้นานคุณภาพก็ด้อยลงไป เชื้อจุลินทรีย์ก็น้อยลงน้อยลงตายไปมั่งอะไรมั่งเพราะว่า จุลินทรีย์ทุกตัว มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นสิ่งมีชีวิต ทิ้งไว้นานเกิน มันก็คุณภาพก็ด้อย จุลินทรีย์ก็จำนวนก็ลดลงเอาไปใช้อะไร เอาไปใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็ ด้อยตามลงไปครับท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านผู้ชมรู้ ประโยชน์รู้คุณสมบัติของมันแล้ว นะครับมันช่วยในเรื่องการในการเร่งการเติบโตแล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย ก็หลักๆก็มีแค่2อย่างเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเรา โดยเฉพาะเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่นะครับที่ กำลังที่จะหาจุลินทรีย์มาใช้หรือว่ากำลังที่จะทำจุลินทรีย์หรือจะทำน้ำหมัก ก็เลือกทำเอา ชนิดไหนแบบไหนก็ได้ที่มันหาวัตถุดิบได้ง่าย ที่มีในท้องถิ่นของเรา นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ จะสิ้นปีใหม่แล้วนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุข นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา อยู่ดีมีสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้านะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ